มา สบายดีท่านผู้ชมสบายดี สวัสดีค่ะเนาะสวัสดี พี่น้องป้องปายหมดสู่สุคนเด้อเนาะ Hello everyone <laughs> 大家好 <laughs> โอ้ยเว้าได้เล็กๆน้อยๆเนาะภาษาต่างประเทศ โดยสบายดีมาพบกันอีกแล้วกับช่อง P.Pett Saolao เนาะวันนี้สาวลาวชวนกินเนาะก็บ่มีหยังหลายมากมายอีหยังเลยอหรูหราเนาะมีข้าวปุ้นซาวใส่น้ำปลาแดกเนาะแล้วก็มีโรยใส่ในกระถินเนาะใส่หมักเผ็ดนี่แหละเนาะแล้วก็มีแคบหนังวัวเนาะบ่มีหยังหลายเนาะจะกินของหรูหราก็กินบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าอ่าเงินเดือนเฮาก็บ่บ่สูงเนาะจะไปซื้อไปกินซอยจอกซอยจุกินหยังอะนะก็บ่มีเนาะกินตามมีตามเกิดกินแบบง่ายๆนี่แหละท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลวงหลายมีอาหารบ้านๆเนาะข้าวปุ้นซาวใส่น้ำปลาแดกซื่อๆเนาะกินแบบบ้านๆนี่แหละเนาะบ่มีอาหารหรูหราอลังการอีหยังเนาะกินตามมีเนาะเฮาบ่มีเฮาบ่ทันรวยเนาะบ่ทันถูกหวยลอตเตอรี่เนาะก็บ่ได้กินดอกเนาะอันแพง <laughs> หยอกๆๆเนาะกินตามนี่แหละเนาะบ่มีเงินเดือนบ่สูงเฮาจะไปกินแบบซี้นปลาอาหารหรูหราก็บ่ได้เนาะเศรษฐกิจยิ่งบ่ดีเนาะเฮาควรที่จะ save money เนาะเฮาควรที่จะกินเพื่ออยู่เนาะบ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะท่านผู้ชมเอาละบ่เว้าหลายห่างเนาะเว้าหลายอาจจะบ่มักข้าพเจ้าก็เป็นได้เนาะมากินนำกันเนาะมากินแบบบ้านๆนี่แหละเนาะเออเนาะบ่ต้องหรูหราอีหยังก็แซ่บคือกันเนาะกินได้คือกันอิ่มคือกันท่านผู้ชมมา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 เนาะถ้าว่ามีเงินเนาะร่ำรวยมีเงินหลายงบหลายจึงสิกินแนวแซ่บให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อเนาะให้ดังๆปังๆก่อนเด้อเนาะให้มีผู้ติดตามหลายๆเนาะมีวิวหลายๆมีได้อ่าอีหยังหลายๆนะเฮาจึงสิมีงบซื้อเนาะท่านผู้ชมเนาะเออหรือว่าจะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนซื้อให้กินเนาะก็บ่ได้ว่าหยังเนาะหรือจะให้รีวิวสินค้าอีหยังให้เนาะเกี่ยวกับอาหารการกินก็ได้เนาะมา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 กินนำกันเนาะเว้าหลายแล้วเนาะคอแห้ง <laughs> วันนี้เตรียมน้ำมานำเด้เนาะอ่ากินแบบบ้านๆนี่แหละท่านผู้ชมเด้อืมโอเคเนาะอืมเอานี่ออกก่อนเนาะอืมมื้อนี้บ่ได้พันเนาะกินแบบนี้เลยบ่ได้พันใส่อืมอืม อืม มามามาแซ่บๆนำกัน แซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ จะคนใส่นำกันเลยเนาะ อื้อหือ อุ้ย อ้าเฮีย อืม โอ้ เผ็ด อืม ในกระถิน ในกระถินตกมันอยู่ลุ่มพี่มันอืม อืม อืม บ่ได้เฮ็ดเผ็ดหลายเนาะท่านผู้ชมพอดีพองาม ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจจะมักเผ็ดๆเนาะ อืมอืมอืม อืม อืม มาแซ่บแบบบ้านๆนำกันเด้อ อืม บ่มีอิหยังหลวงหลายเนาะ อืม กินง่ายๆ อืม อืม ยังคนบ่ทั่ว <laughs> มาหลังคนก่อนเนาะ คนให้เข้ากันจังมาเทใส่จานเนาะ อืม มื้อนี้บ่ได้เก็บผักเด้อ มาค่ำท่านผู้ชม เอ้ย บ่ได้ผักกลับซ้ำเนาะ ว่าจะไปเก็บผักอีเลิศมาพันกินคักๆ ซั่นเนาะ บ่ได้จ้อย อืม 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 ใส่ส้อมกินลองเบิ่งเนาะ อืม มา อือหือ แซ่บ อืม อือหือ อืม แซ่บๆ ท่านผู้ชม อืม ท่านผู้ชมเนาะสมมาพอควรแล้วเนาะว่าจะกินให้หมดกินบ่เบิดเนาะอิ่ม อิ่มหลายแซ่บหลายอิ่มหลายเนาะ เอาแล้วเนาะสมมาพอควรแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกท่านเด้อที่มากินนำกันมาแซ่บๆนำกันเด้อเนาะมาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจขอบใจหลายๆเนาะที่มากินนำกันเนาะหวังว่าคลิปนี้เนาะจะ อ่าสามารถเรียกน้ำย่อยท่านผู้ชมเนาะบ่ได้หลายกันหน่อยเด้อเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะหวังว่าเบิ่งแล้วจะกินแบบว่าจะหิวตามเนาะบ่หลายกันหน่อยเนาะขอบใจหลายๆสำหรับการรับชมเนาะขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องลาวไทยฮอบโลกเลยเด้อขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆ Thank you so much for watching. Yummy เนาะ Yummy แบบบ้านๆเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้ามากินนำกันใหม่อีกเนาะขอบใจหลายๆบ๊ายบายพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะหวังว่าท่านผู้ชมจะบ่ทันเบื่อกันเนาะอาหารเมนูบ้านๆเนาะ